ปะปะโรนาโถ ธัมโมนาโถ ปะรุตตโมนาโถ ปัจเจกพุทโธ จะ สังโฆ นาโถ ตโร มะมัง เตโสตตมานุภาเวนะ มะโรกาสัง ละภันตุ มา อะหัง สุขิโต โหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิททุกโข โหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโร โหมิ ปราศจากเวรภัย อัพยาปัชโฌ โหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนีโฆ โหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานัง ปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยอันตรายทั้งปวงเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยอันตรายทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ ขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่ง สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชลาภุชะ ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ จงมารับกุศลผลบุญ ให้ถ้วนทั่วทุกตัวทุกตนสัตว์เถิด ชราธัมโมมหิ ชรัง อนัตตีโต เรามีความแก่ชราเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ชราไปได้ พยาธิธัมโมมหิ พยาธิง อนัตตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา เราจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิ มรณัง อนัตตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดา เราจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิ เม ปิเยหิ มนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว คงมีแต่เราความเป็นต่างๆ และความพลัดพรากจากสัตว์และสังขาร และความพลัดพรากจากของที่น่ารักน่าชอบใจของเราทั้งหลาย กัมมัสสะโก หิ เรามีกรรมเป็นกรรมของตัว กัมมะทายาโท เรามีกรรมเป็นผู้นำมามอบให้ กัมมโยนิ เรามีกรรมเป็นผู้นำไปเกิด กัมมพันธุ เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์และพวกพ้อง กัมมปฏิสรโณ เรามีกรรมเป็นเครื่องยุยง เป็นเครื่องระลึก Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā เราจะทำกรรมอันใดๆ ไว้ จะเป็นกรรมงามกรรมดีที่เป็นกุศลหรือจะเป็นกรรมชั่วกรรมลามกที่เป็นบาป Tassa dāyādo bhavissāmi เราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.